ครับ วันนี้ก็อยากจะ มาแบ่งปัน ตั้งชื่อเรื่องว่าความไม่รู้นะครับ คำว่าความไม่รู้เนี่ยจริงๆเป็นบ่อกเกิดของอะไรหลายอย่างเลย เป็นบ่อกเกิดของความเข้าใจผิด เป็นบ่อกเกิดของการคิดไปเองตัดสิน โดยเราอาจจะรู้แต่รู้ไม่หมด ผมก็เปรียบเทียบว่าเป็นความไม่รู้ละกัน และบนความไม่รู้เนี่ย มันก็จะมีสิ่งตรงข้ามกันก็คือความรู้ ไอ้เรื่องความรู้ก็อีกครับ เราเข้าใจกันอยู่แล้วว่าบางทีเราคิดว่าเรารู้ แต่จริงๆเราอาจจะรู้ผิดก็ได้ อันนี้เรื่องหนึ่ง หรือบางทีความรู้ที่เขาบอกว่าเป็นการยอมรับกันมาเนิ่นนาน เราก็พิสูจน์ทราบกันหลายอย่างแล้วว่าไอ้ความรู้นั้นมันผิดณปัจจุบัน เราเชื่อกันมาสิบยี่สิบปีเรื่องน้ำมันพืชน้ำมันหมู เรื่อง ความร้อนของ